มาดูสถิติคนไทยนะครับสถิติคนไทยเจออย่างไรบ้างเนาะ จริงๆแล้วบอกว่าบุหรี่เนี่ยทำให้คนไทยเสียชีวิตไปประมาณ 80,000 รายต่อ ปีนะฮะหรือคิดประมาณ 18% ของการเสียชีวิตทั้งหมดเนาะที่มีการสูบบุหรี่มาเกี่ยวข้องเนาะถ้าเราดูกราฟนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะบุหรี่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว บุหรี่เนี่ยจริงๆถ้าพูดกันชัดเจนคือการสูบบุหรี่เนี่ยไม่ว่าการสูบอย่างไรเนี่ยหรือการสูบ e-cigarette เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ดีกับต่อสุขภาพทั้งนั้นเนาะ บุหรี่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับฉะนั้นพูดง่ายๆถ้าเกิดเราสูบบุหรี่หรือเรา สูบอื่นๆเนาะบุหรี่นี่เราพูดถึงยาสูบเนาะความหมายคือใบจากอะไรต่างๆที่ชาวบ้านสูบเนี่ยอันนี้มีผลทั้งหมดนะครับจริงๆอ่ะถ้าเกิดดูรูปนี้นะฮะบุหรี่เนี่ยจริงๆดูมันมีก้นกรองเนาะจริงใบจากเนี่ยจะมีผลเสียมากกว่าตัวบุหรี่ด้วยซ้ำไปนะแต่ในทางการแพทย์เราก็มองว่าการสูบสิ่งไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นฉะนั้นคำแนะนำในเรื่องของการสูบบุหรี่ชัดเจนก็คือต้องหยุดนะฮะ การลดก็อาจจะพอช่วยได้แต่จริงๆดีที่สุดคือต้องหยุดให้ได้นะครับเนาะ